นะครับแซ่บๆก้อยขมบ่ได้ถ่ายตอนปรุงพี่น้องตอนเฮ็ดที่กับพะโล้ขาหมู ย่างตับกับเสือร้องไห้พี่น้องจุ แจ่วขมนี่ลวก30กีบเฮา ทางลาบมาครับแซ่บๆนี่ข้าวเหนียวฮ้อน นะครับข้าวเหนียวฮ้อน <coughs> ว่าสิบ่ถ่ายล่ะก็เลย รสบ่ได้กับข้าวหลายพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างก็เลยถ่ายสำชาร์จแบตถ่ายนี่ครับย่างตับ เจียวของผม30กีบพี่น้อง คันแทนาก็มี เสือร้องไห้
บางบาง
ผสมประสานเลย
หืม
หืม
กินบ้างเหรอ
ผักกาดจากข้างนอก
ได้กินแล้ว
เฮ้ย เด็กอย่างไง ตับยอนพี่น้องตับยอนเดี๋ยวนี้
แต่ก็เลยต้องไม่กิน
หืม ถึงตอนหมดอ่ะ
งามเนาะ ทั้งเสือทั้งคันแทนาพี่น้อง 30 กีบ แต่ละตอนน้อยๆ นี่
เอ้ยบ่
จะเป็ด เอาอยู่บ่
สิบ่เอาอยู่บ่ สั่งบาทกับ3 บาท
ใหญ่เลยเนี่ย จักละก็ชื่อว่าหลาย
เดี๋ยวบ่ก่อน เจ๊เขา ก่อนอยู่บ่ จะเอาบ่เฮา ไม่เหลือบ่ละอัน ไป
เหลือแล้ว
เอาแพ็คมันก็เคย ฮ่า เดี๋ยวบอกพี่น้อง
ชิมก่อน อยากไหม อยากอยู่
อย่างเสียพี่น้อง เหมือนท้ายตอนปรุงครับ จับโจทย์เลยหลังเลิกงาน
มันจะมาติดกระจกนั้นมื้ออื่น มันนี่ ต้องแค่ติดแต่นี่ มันติดกระจก มันใช่ ติดประตูนะ พอมาสั่ง
เฮ้ย ไปตกปลาเสยอยู่ครับ
บอก
ไม่ได้ลงเฟซมาค่ะ
ดูหน่อยได้ไปขนมาแล้ว ยังบ่ทันได้อู้ตอนนี้บ่ ทันได้เฮ็ดตอนนี้บ่ ขนมาไว้ซื่อ ที่ไหนปะ
ผักต้มแข็งเลยเนาะ
แข็งเหรอ
มันแก่เปล่า มันถือเย็น
โอ้มันก็ร่วนแล้วเนาะ ต้องไปเก็บมาไว้ขันสมนั่นน่ะนั่นเก็บนานนี่บ่
อืม
นานถึงให้แก่กว่านี้อีก มันที่เขาแล้วที่ตัดไป
คนเนาะ
อ่ามันเอาตังค์
เขาตู้เย็นน่ะ แซ่บเด้อ นั่นบักหน่อยก่อนค่ะบักหน่อยบ่กินเลย
บ่กินนะแม่นบ่เฮ็ดให้กินจักเที่ยเนาะมันบ่เคยกินก็บ่กินแหล้วเนาะ
บ่เคยกิน
โอ้ผักขึ้นมาลวกใส่หลายแท้
ตัวงอกคืองามงามเลยเราเก็บเลย
จะเฮ็ดแต่ก้อย มันเฮ็ดข้าวปุ้น
แต่ก่อนนี่เด้ทุกคนไม่ให้ขับปุ่นไม่ได้เลยเพชรขับปุ่นเนี่ย ไม่ไหวแล้วของเนี้ยเหรอ คุณไม่ได้มันสิไปอันนั้นกันมัน งอนบุหรี่ ไปรอคนนั้นโอ้ยเกิดมาบ่เคยไปนอนบุหรี่นะ
เสียงอยู่ทาง หืม
แม่มันขึ้นของมั่ง หืม
มากระเพื่อม ให้ยำพี่ยา
แค่นี้
นี่ก็ย่างเอื้อมเลย มันจะเปื่อยแห้งเนาะ
ว่าเขา
เก็บของเขาทั้งจากเลยมั้ง
เดี๋ยวที่เขา เฮ็ดกับข้าว
กินหลายเขากินแต่กับ กินผักเยอะๆ กินข้าวน้อยๆ หลับแดดดื้อขับมันจะเก็บเห็ดเนาะ
มี3-4จุ่มอยู่หั่น
มองเลย
มองเก่าหั่นล่ะ
มันบอกเก็บมา
เหลืออันนี้เอาไปใส่
เขายังสั่งอยู่เมื่อวานก็บ่ไม่เห็นเขาแล้วตัวเสียตัว
มันสิได้อยู่โล 2โลอยู่เลย
ล่าง แม่ก็ไง
ไปบ่รถ
ไปเหรอ เขาสั่งอยู่บ่ไม่เห็นเขาเมื่อวานแม่เดี๋ยวตัวเสีย
ดอกกำลังในนี่บ้านอยู่แต่ว่าบ้านงามอยู่บ่แก่
ตัวล่าง
ไปว่างๆ
ไปไปเถอะ
เก็บเห็ดเข้าไป
เดินไปเขาว่าเนาะ
โอ้ยหม้องที่ว่าอันนี้นำเนี่ยก่อนฝนสิตกน่ะนะเราไปแวะตอนกลับ หม้องหั้นน่ะ
ให้ไปหา
ฮะ พาไปจอดอยู่มื้อนั้น
มันหลายหม่องเนาะ
บ่ หม้อง <coughs> แนมมาเราก็เห็นบ้านแดงแหมหลังคาแดง
หม่องไหนเลย
เมื่อนั้นตุ้มพ่อใหญ่เออมา
หม้องเปิดหญ้าหานั่นแหม
มันก็ได้หลายเติมของเราอยู่ เดี๋ยวบ่ได้เรื่องนี่ก็สิอยู่ป่าเฮ็ดได้เรื่อง เรื่องงานลวงมาเลย
หม้องเปิดหาไอ้หญ้าหานั่น ไปใส่อันนี้ไว้หั้นไปเบิ่งโอ๊ย มันโผล่ขึ้นมาในหญ้าอยู่
มองใจอันนี้นั่น พ่อก็เบิ่งอยู่ได้ล่ะ
หือ
แม่ย่างลงไปก็บ่เห็น
พี่ ทางแรกพี่ หม้องเสาไฟสองอันบ่แม่นเด้พี่หม้องต้นไม้พี่แหมหม้องจอดรถหม้องแรกเลย
มันอยู่ไส
จอดรถนี่แหมจุดแรกปั๊บนี่หม้องใส่พังพอนนี่หม้องจุดแรกนี่หม้องต้นไม้นั่น
เออ เอ้ยมันอยู่หม้องไหนปกปิดไว้
หือ
แม่ก็ลงไปอยู่เนาะเฒ่าเนาะ ยังบ่เห็น
เอาล่ะ หญ้าคุ้มๆไปหั้นหน่อย เหงื่อแตกเลย เดี๋ยวยักเป็ดพี่น้อง
อืม
หาเดี๋ยวไปเก็บเห็ด
เนี่ยว่าแล้ว ดู
เอ
มันตึงๆอยู่เด้อ
อ สุดยอด
เบียร์มันก็ขมแห้งแล้ว ไม่ได้กินโดนบ่
เบียร์บ่เย็น
เย็นในตู้น่ะ มันเริ่มมาขมแห้งปะเนี่ย
ก้อยก็แซ่บพี่น้องนี่เออนี่ เออ
ที่แรกส่วนก็เลยเตรียมมาสเปกอันนี้
เสียห้องให้
กินเบียร์สดอยู่นี่
อยู่ไส
เอาเสือ
เมื่อใด
มือ
นี่โดนแม่นเฮ็ดงานบ่
ไปมาให้งานก็มาไป ไม่อยากส่วนก็แบบไปกินเบียร์สดเขา
เครื่องงานครับ
ต้องไก่
มื้อ
อืม
เพียงเท่าไหร่
ป้าว่าสิไปเด็กอยู่
อ๋อก็เลิกเที่ยงแหละ
โอ้
โอ้ป้าจะเฮ็ดงานติ บอก บ่ก็สิ
ของเพื่อนตกป่าของ
อืม
ตกป่ามื้ออื่น
ใครตก เราไม่ได้ตกนะครับล่ะ
ตกโพดใครสิตก ของเปลี่ยนกันตกได้เนาะ ให้ลงเทื่อละสองคน เอาล่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนะครับ สุดยอดแฮง นะครับแซ่บๆเนียน คลิปก่อนคลิปเอง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม แซ่บๆเนียน